ตะวันจะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวลา 6:30 กว่าๆคนเพียบ โอ้น ตะวันขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว แสงแรกของวันนี้ครับ เยี่ยม โอ้ สวยมาก สวยมาก ใครเคยเห็นตะวันขึ้นอย่างนี้บ้าง คนเพียบเลยนะครับ อ๋อขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โห จ้ามาก ขึ้นมาแล้ว เยี่ยม โอ้โห โอ้ตะวันขึ้นมาแล้ว อ้าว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  เหมือนจะบรรลุไงไม่รู้ โอ้สวยมาก ตะวันแรก ของวันที่ 11โอ้ย อยากให้มาเห็นแสงจริงๆของตะวันมากกว่าเนาะ อันนี้ มันดูจากกล้องมันดูไม่ชัดนะความจริงตะวันเป็นลูกเลยนะ วงกลมเลยอะ
อ๋อแสบตา
ต้องมามองผ่านกล้องอย่างเดียวอะ นี่ทุ่งดอกบัวตองครับ แสงเริ่มมาแล้ว นี่เป็นภาพแห่งปีนะครับ โอ้แสบตามาก มองผ่านกล้องอย่างเดียวครับ ให้มาดูจริงๆ โอ้กูดกูดกูด โอ้จะมิดละ คนตื่นเต้นกันหมดครับ เพียบเพียบคนเยอะแยะ บรรยากาศรอบๆ จุดนี้มองเห็น อำเภอปายทั้งหมดนะครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้เต็มดวงละเรียบร้อย เยี่ยม ครับโอ้ เยี่ยมเลย นี่อัดแบบภาพ Full HD นะครับ ให้ดูทุ่งบัวตองกันด้วย
นี่เขาต้องถ่ายจากตรงนี้ไปแล้วพูดแล้วแสงมันจะสะท้อนออกมางามมาก
นะครับตอนนี้ตะวันจะขึ้นเต็มดวงแล้วนะครับ โอเค
เราไปยืนแสงให้